อันนี้ไส้หัวหักครับจักสิเป็นจั่งใดสุเที่ยก็ถูกอยู่เดะล่ะป๊าดพี่น้องครับผมสิเทใส่นี่ให้เบิ่งต่างหากเด้อครับพี่น้องไส้หัวหักนี่ถูกคักถูกแน่อีหลีพี่น้องครับมันบ่เห็นมันเพราะว่ามันคาตาข่ายมีน้ำเมื่อคืนมันร้อนแรงครับโอ้โหพี่น้องครับได้แล้วครับจั่งใดล่ะป๊าดเต็มอันนี้เลยพี่น้องครับจังบ่มื้อนี้ข้อยบอกแล้วว่าล้างออกดีๆจั่งเอาเมียบ้านเราโอ้โหพี่น้องครับสุดยอดเลยนะครับแต่ว่าตัวเมื่อกี้ก็ถือหลายอีหลีใส่หัวหักนี่ครับผลงานเรามื้อนี้ครับของแท้บ่ครับบ่มีผิดหวังครับพี่น้องใส่กุ้งให้ถูกวิธีก็พอนะครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านมื้อนี้พบกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งมาครับพี่น้องครับมายามกุ้งครับแต่เช้าครับมื้อนี้ได้ล่ะเปิดแฟลชก่อนลุ้นไปพร้อมกันครับนี่ครับพี่น้องถือหลายมื้อนี้
เมียเมียเมีย
เมียเอาหลังเดียวนี่ล่ะโอ้ถือคักอีกเนี่ยอีหลีพี่น้องครับเมียหลังเดียวพอก็สิคักโพดหัวหน้าเอ้ยเมื่อคืนมันร้อนแรงครับโอ้โหพี่น้องครับได้แล้วครับจั่งใดล่ะป๊าดเต็มอันนี้เลยพี่น้องครับจังบ่มื้อนี้ข้อยบอกแล้วว่าอย่าล้อเล่นกับข้อยพู้นน่ะ
ใส่ทางนี้
ใส่สามอันพู้นแหล้วอันทางนี้เบิ่งแหน่พี่น้องเว้ยคักบ่พี่น้องพี่เหี้ยพี่น้องเฮ้ยข้อยบอกแล้วว่าอย่าล้อเล่นนำข้อยวะยามเช้าครับพี่น้องยามเช้าตี 5ตาทรงมันแจ้งแล้วโอ้นี่เข้าปลาบู่หั้นปลาบู่เข้าเรียบร้อยเลยเอ๊ะ
บ่มีขี่เฮาได้
มีอยู่แม่เอ้ามันเข้าอยู่วันนี้กันนะปกติบ่เคยพลาดครับพี่น้องอีหลีพี่น้องบ่เคยพลาดปลาบู่
แล้วก็จะไปกิน
เอามันหนีแหน่นะปลาบู่
เนาะเย็น
นี่ครับพี่น้องครับต่อไปครับ ปาด บ่มีเลยอันนี้ อิหยังวะ ว้าย บ่เลิกนี่ล่ะมันถูกคักเห็นบ่นี่เลิกบ่นี่มันถูก เซียนกุ้งของแท้นี่เขารู้จักพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่แบบถูกวิธีครับนี่ คันใส่รอบแบบถูกวิธีมันสิได้หลาย หรือบ่หลายต้องเบิ่งตัวนี้ครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ พู้นน่ะ ให้ว่าแล้วตั่วมันบ่ผิดหวังพี่น้องครับป๊าดแม่ แม่ แม่ ป๊าดแม่เจ้าเบิ่งแหน่ บ่ต่ำกว่าครึ่งโลแม่เจ้าเบิ่งนะ แม่ละแม่ละ
เนี่ย
เมียเมียเนาะเมียเมียเมีย
อีดับเลี้ยง
<laughs> ป๊าดพี่น้องครับ บ่แม่นข้อยเว้าโพดเดะนี่พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ
คือบ่เอาใส่อันนั่นสั่นลง
พู้นน่ะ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 
ใส่น้ำ
พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะว้ายเมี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 ย
ตักใส่ทางนี้ดีกว่าว่ะ
เออพอพอพอเมีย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  เมียซะเมียมามามาเมียเมียเมีย มันสิดับ ว้ายพี่น้องครับถือคักถือแหน่ครับ โอ้ยอันนี้อีกอันหนึ่งตัวนี้ ป๊าดใส่หลายหลายข้อยก็ข้อยก็จำบ่ได้แล้วพี่น้องว่าใส่ไสแหน่ มื้อนั้นใส่รอบกุ้ง อิหยังเกาะปลาตำห่างไปห่างไปอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด โอ้อันนี้ถูกอยู่แต่ว่าบ่หลายส่ำอันนั้นครับ ไปพี่น้องไปลุ้นทางพู้นนำกันครับ ท่านี้นะครับแบบนี้นี่ ป๊าด มื้อนี้มันร้อนครับพี่น้อง ก็ต้องฟ้าวยามฟ้าวเมียเดะครับพี่น้อง กะซั้นนั่นคนสิมาเห็นเขาเจ้าสิขอซื้อต่อ ข้อยบ่ขายครับพี่น้องข้อยสิเอาเมียให้แม่ข้อยกิน แม่ข้อยสิบ่ได้ โอ้โฮเต็มเลยพี่น้องครับอันมื้อนี้รอบมุ้งถูกดีดีครับ พับบ่ได้อีกตายห่าแล้ว เดี๋ยวพับก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง บ่สู้ฝั่งนั้นเลยเนาะ ฝั่งนั้นยังดีกว่าพี่น้องฝั่งนั้นฝั่งว่าหั้น ล้างใส่เราดีดีครับจั่งเอากลับบ้าน เพราะว่าอยู่นี่น้ำฟรี ต้องเอาเมียครับพี่น้องต้องฟ้าวเอาเมีย เดี๋ยวคนสิมาขอแบ่งนะครับเพราะว่าอีแม่สิบ่ได้กินครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฟากสุดท้ายครับพี่น้อง มาพี่น้องครับฟากสุดท้าย ใส่นี่ 4-5 หลังพุ่นโอ้ย7หลังพุ่นนะเรียงกันใส่หลายเลยผู้ลางคนว่า มันคือใส่จ้อกันแท้ ทางนี้มันเป็นทางดินทรายครับ ผมก็เลยใส่หลายครับทางนี้ อันนี้ใส่หัวหักครับ จักสิเป็นจั่งใด ซุเที่ยก็ถูกอยู่เดะล่ะ ป๊าด พี่น้องครับผมสิเทใส่นี่ให้เบิ่งต่างหากเด้อครับพี่น้องใส่หัวหักนี่ ถูกคักถูกแน่อีหลีพี่น้องครับมันบ่เห็นมันเพราะว่ามันคาตาข่ายมีน้ำ นี่ ถูกอีหลี เต็มเลยเต็มนี่เลย ป๊าดโดยผมสิเทให้เบิ่งเด้อบัดทีนี้ฮอดเรือนก่อน พี่น้องครับเบิ่งอันต่อไปครับ เอาเบิ่งนำกัน นี่ครับพี่น้องครับใส่ไปนี่นะครับ 4 5 6หลังครับ7กับหลังแรกที่เรายามเมื่อกี้ครับเดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้องครับ ล้างออกดีๆจั่งเอาเมียบ้านเรา โอ้โหพี่น้องครับ สุดยอดเลยนะครับแต่ว่าตัวเมื่อกี้ก็ถือหลายอีหลีใส่หัวหักนี่ พวกเนี้ยป๊าดถือคักถือแน่อีหลี สิบ่แม่นได้2ขีดพู้นบ่ว่าหั้น เอาหม้องหั้น อันนี้เราต้องเอาก้อนหินออกดีๆนะครับพี่น้อง คันเราบ่ล้างนะครับ เมียเรือนมันสิมีแต่ขี้ตม อื้อหือ ห่าลางอันก็บ่ถูกครับพี่น้องมันก็แล้วแต่หม้องมันนะครับแล้วแต่หม้องแล้วแต่ซุ่งมัน อันนี้มีหินตัวนี้ โอเค เหลือฝั่งนั้น4อัน5อัน กับรอบนะครับเนาะ เดี๋ยวเอาใส่ก่อน นะบ่มีผิดหวังครับหม้องนี้ หม้องทรายจั่งว่าข้อยใส่หลายล่ะพี่น้องห่าลางคนถามว่ามึงคือไปใส่ถี่แท้มันสิถูกหรือ ถูกบ่ถูกบ่รู้ครับนั่นรู้แต่ว่ามันแตกซวดครับ พู้นพี่น้องโอ้ อันนี้ โอ้ขาดเบิดแล้วพี่น้องใส่ข้อย โอ้ ขาดก็ถูกเด้อครับเด้อ ถืกเบิดครับพี่น้องอยู่นี่โอ้ยสิไต่ออกแล้วพุ่นเห็นบ่สิไต่ออกหรือสิไต่เข้าเข้าไปเข้าไปไปครับเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วบรรยากาศครับพี่น้องครับมื้อนี้อากาศดีครับอากาศดีเดี๋ยวมาเบิ่งอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายครับตุ่มอันสุดท้ายโอ้ขาดพร้อมอันนี้ป๊าดบ่แม่นหนักหยังนี่หนักหินหินมันนั่นทะลุหัวลงไปสุดท้ายท้ายสุดปิดท้ายด้วยตุ้มเอ้ยด้วยมุ้งครับเบิ่งไปพร้อมๆกันโอ้คือหนักแท้ป๊าดป๊าดเต้นโดดีดงเต็มแม่นๆเบิดครับพี่น้องพู้นน่ะป๊าดจนนี่ตรงเรียงเนาะเห็นบ่ป๊าดพี่น้องครับเดี๋ยวมีเทเฮียนครับไปลุ้นกันครับว่าสิได้หลายบ่นะพี่น้องไปเลยครับโอ้โอ้โอ้พี่ขออนุญาตเก็บมุ้งก่อนแบกกลับเรือนเราครับพี่น้องโอ้ยหนัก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 มึงพี่น้องครับอันนี้อันหัวหักนี่บ่ได้
ใช่กับอะไร
นี่ครับพี่น้องสดๆเลยครับพี่น้องโอ้โหแม่ที่อันหัวหักนี่แม่ที่อันหัวหักพี่น้องเบิ่งกันนะนี่ครับพี่น้องโอ้เบิ่งเด้ออีกบ่หลายครับ
เออ
อิหยังวะหัวบ่
มาเอา
มันคือฮ้องคือคนแท้เบิ่งแหน่พี่น้องโอ้ค่อยๆเทเด้ออีแม่หันหน้ามาทางพี่ว้าย
เออหักหมด
ขนาดหักยังถืกครับอ้าปากมันออกคอหักเนาะยกขึ้นแล้วหนักว่าซั่นเฮ้ย
คือตะกี้เลย
เอานี่เทเทเฮาเทนี่พี่น้องครับเหี่ยบ่ครับเหี่ยก็ใส่หัวอาหารอันปลาดุกคือเก่าครับพี่น้องโอ้ถืกฮอดปลาน้อยเอาไปปล่อยครับมาครับพี่น้องอันนี้ได้แต่ในตุ่มนะครับนี่เฉพาะตุ่มนะครับนี่เดี๋ยวไปเบิ่งในมุ้งต่อไปนี่เป็นอยู่ในมุ้งนะครับพี่น้องอยู่ในมุ้งนะครับเด้อนี่เห็นใส่เสียงบ่อันนี้ครับใส่เสียงเลยมันคือบ่โฟกัสล่ะฮึโฟกัสแล้วโฟกัสแล้วนี่ครับเดี๋ยวไปแกะนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง พี่ว้า หลายแรงเลยอันนี้ ประมาณ3 ขีดได้อยู่ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮามื้อนี้ นี่ครับผลงานเฮามื้อนี้ครับ ของแท้บ่ครับ บ่มีผิดหวังครับพี่น้องใส่กุ้งให้ถูกวิธีก็พอนะครับ เบิ่งขนาดตัวกุ้ง หลายอยู่เดะครับพี่น้องบ่แม่นว่าหลายเดะก้นกะละมังเลยครับ บ่มีผิดหวังครับพี่น้องครับ ใส่ให้มันถูกวิธีครับคันถูกวิธีนี่บ่มีว่าบ่ได้ครับ นี่คือบ่มีพลาดนะครับพี่น้อง เอ้ามื้อนี้ครับก็ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องตั๊กกี้ เซียนกุ้งนำเด้อครับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับไปเลี้ยงกุ้งก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ